สมฐานะทายาทหมื่นล้าน มิวเซน ฉลองวันเกิดน้องมาริน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบและรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับมิวนิษฐา โดยวันนี้เราจะพาไปส่องงานวันเกิดของน้องมาริน ลูกสาวของเธอกัน ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาสำหรับน้องมาริน เด็กหญิงธิราริน คูหาเปรมกิจ ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกมิวนิษฐากับสามีเซนธนาพุทธ ซึ่งหากแฟนๆอยากติดตาม พัฒนาการชมความน่ารักของหนูน้อยมาริน ก็ตามไปที่มารินคูหา และล่าสุดมิวนิษฐาได้จัดเต็มเล่นใหญ่เชิญทั้งสองครอบครัว และบรรดาเพื่อนคนสนิท มาร่วมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดของลูกสาว และเป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าของสาวมิว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ก็จะก้าวเข้าสู่วัย สามสิบเอ็ด ปีแล้ว งานนี้แฮปปี้ทั่วหน้าทั้งเจ้าของงาน และบรรดาแขกที่มาร่วมงาน โดยในอินสตาแกรมของน้องมาริน มีการระบุข้อความไว้ว่า หนูขอบคุณลุงป้าน้าอาพี่ๆ และเพื่อนๆทุกๆท่านที่มาร่วมงานวันเกิดของหนู กับคุณแม่มิวเมื่อคืนนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ